ค่ำคืนเงียบสงัด ท้องฟ้าปิดทึบ บรรยากาศรอบข้างมืดจนมองเห็นแค่แสงไฟรีๆที่ท้ายซอย ซอยนี้แคบและเงียบสงบในเวลากลางคืน บ้านสองข้างทางต่างปิดประตูหน้าต่างสนิท ไม่มีแม้เสียงของลมพัดใบไม้ไหว มันช่างเงียบเสียจนพี่วุฒิรู้สึกเหมือนเสียงฝีเท้าของตัวเองดังมากเกินไป การเดินผ่านซอยนี้หลังเลิกงานทุกคืนมักจะเป็นเพียงเรื่องธรรมดาสำหรับเขา แต่คืนนี้ต่างออกไป คืนนี้มีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกแปลก ราวกับมีสายตาลึกลับคอยจ้องมองอยู่จากเงามืดที่เขามองไม่เห็น พี่วุฒิหันไปมองข้างหลังเป็นครั้งแรก แต่ไม่เห็นสิ่งใดนอกจากความว่างเปล่า ท้องถนนที่เขาเดินผ่านมาไม่มีใครอื่นนอกจากตัวเขาเอง เขาจึงส่ายหัวเบาๆพร้อมกับบอกตัวเองว่าคงคิดมากไปเอง และพยายามเร่งฝีเท้าให้ถึงบ้านโดยเร็ว แสงไฟที่ส่องจากท้ายซอยเป็นสิ่งเดียวที่คอยให้กำลังใจเขาอยู่ ขณะที่เขาเดินต่อไป เสียงฝีเท้าปริศนาก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงฝีเท้านั้นไม่ใช่ของเขาเอง แต่เหมือนมีใครบางคนกำลังเดินตามมา พี่วุฒิหยุดเดินทันที หันกลับไปมอง แต่สิ่งที่เขาเห็นคือเด็กนักเรียนชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่กลางซอย เด็กชายสวมชุดนักเรียนที่เปียกน้ำ เปื้อนโคลนทั่วตัว ใบหน้าซีดเซียวตาลึกโหลท่ามกลางความมืด แววตาที่สะท้อนแสงไฟดูเศร้าสร้อย และเต็มไปด้วยความทุกข์ใจ พี่วุฒิมองเด็กชายคนนั้นด้วยความแปลกใจ เขาคิดในใจว่าเด็กคนนี้มายืนทำอะไรที่นี่ตอนดึกดื่นแบบนี้ พี่วุฒิยิ้มแย่ๆก่อนจะตัดสินใจทัก กลับบ้านดึกเหรอ น้อง เสียงของเขาดังก้องในซอยที่เงียบสงัด แต่เด็กชายไม่ได้ตอบอะไร เด็กคนนั้นมองหน้าพี่วุฒิแวบหนึ่งก่อนที่จะก้มหน้าลง ร่างกายของเขายังคงเปียกน้ำและส่งกลิ่นชื้นเหมือนกับคนที่เพิ่งขึ้นมาจากน้ำ พี่วุฒิรู้สึกกระอักกระอ่วน เขาเดินเข้าไปใกล้เด็กชาย และพูดด้วยเสียงที่นุ่มนวล น้องหลงทางเหรอ บ้านอยู่ไหน เดี๋ยวพี่พาไปส่ง เด็กชายค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา สายตาของเขาเต็มไปด้วยความวิงวอน ก่อนที่จะกระซิบออกมาเบาๆ แต่เสียงนั้นฟังดูหนักอึ้งและเต็มไปด้วยความเศร้า พี่ครับ ผมกลับไม่ถูก เสียงนั้นทำให้หัวใจพี่วุฒิเต้นเร็วขึ้น มันไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันเป็นความรู้สึกที่แฝงอยู่ในน้ำเสียง ความรู้สึกที่เหมือนกับการขอความช่วยเหลืออย่างสิ้นหวัง พี่วุฒิรู้สึกเวทนา จึงก้าวเข้าไปใกล้เด็กชาย เขายื่นมือออกไปจับไหล่ของเด็กเบาๆ แต่แล้วความรู้สึกว่างเปล่าก็เข้ามาแทนที่ มือของเขาไม่สัมผัสอะไรเลย ร่างของเด็กชายหายไปต่อหน้าต่อตา ราวกับว่าไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรก หัวใจของพี่วุฒิเต้นแรง เขารู้สึกขนลุกไปทั้งตัว ร่างของเขายืนนิ่งไม่ไหวติง สายลมเย็นเฉียบพัดผ่านซอยไปอย่างเงียบงัน พร้อมกับกลิ่นเหม็นชื้นที่ยังคงอยู่ในอากาศ แต่ก่อนที่เขาจะได้ทำอะไรต่อ เสียงหัวเราะแผ่วๆก็ดังขึ้นมาจากด้านหลังของเขา เสียงหัวเราะที่ฟังดูเหมือนเด็ก แต่มีความแหลมสูงจนทำให้รู้สึกหนาวไปถึงกระดูก พี่วุฒิหันกลับไปอย่างรวดเร็ว แต่ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น เขามองไปรอบๆซอยที่ว่างเปล่า แสงไฟท้ายซอยสั่นไหวเล็กน้อยราวกับจะดับลง พี่วุฒิกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เขาพยายามที่จะตั้งสติและก้าวเดินต่อ แต่ขาทั้งสองข้างของเขากลับรู้สึกหนักอึ้งอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เสียงฝีเท้ากลับมาอีกครั้ง คราวนี้มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พี่วุฒิพยายามจะหันไปมองอีกครั้ง แต่กลับพบว่าตัวเองไม่กล้าพอที่จะทำเช่นนั้น เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ราวกับว่ามันกำลังเดินเข้ามาหาเขาจากทุกทิศทาง เขารู้สึกได้ถึงความเย็นชื้นที่ค่อยๆเข้ามาใกล้จนทำให้ผิวกายของเขารู้สึกเย็นเฉียบ พี่วุฒิไม่รอช้าอีกต่อไป เขาตัดสินใจวิ่งไปข้างหน้าอย่างสุดชีวิต แสงไฟท้ายซอยที่เคยดูไกลกลับดูเหมือนจะไกลขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่าเขาไม่สามารถไปถึงมันได้ พื้นถนนที่เขาวิ่งผ่านกลับรู้สึกเหมือนกับว่ามันยืดยาวออกไป เขาวิ่งไปพร้อมกับเสียงหัวเราะแหลมสูงที่ตามหลังมาอย่างไม่ลดละ ในที่สุด เมื่อพี่วุฒิถึงแสงไฟที่ท้ายซอย เขาหยุดยืนหอบหายใจ เขามองกลับไปที่ซอยมืด แต่ทุกอย่างกลับเงียบสงัด ไม่มีเด็ก ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีความรู้สึกเย็นชื้น มันเป็นเพียงซอยที่ว่างเปล่าและเงียบงัน ราวกับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเพียงภาพหลอนที่เกิดขึ้นในจิตใจของเขาเอง พี่วุฒิยืนอยู่อย่างนั้นอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะตัดสินใจเดินกลับบ้าน เขาพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นเพียงความคิดไปเอง อาจจะเพราะความเหนื่อยล้าจากการทำงาน หรือความเงียบที่ทำให้เขาหวาดระแวงเกินไป แต่ลึกๆแล้วเขารู้ว่ามันไม่ใช่แค่นั้น เขายังคงรู้สึกได้ถึงสายตาที่จ้องมองมาจากในเงามืด และเสียงหัวเราะที่ยังคงก้องอยู่ในหัวของเขา ในคืนนั้นเมื่อพี่วุฒิกลับถึงบ้าน เขารีบล็อกประตูและปิดหน้าต่างทุกบานอย่างรวดเร็ว เขานั่งลงที่เก้าอี้และพยายามหายใจให้สงบ แต่ทุกครั้งที่เขาหลับตา ภาพของเด็กชายคนนั้นก็กลับมาปรากฏในความคิดของเขา ใบหน้าที่เศร้าสร้อยและเปียกปอนนั้นยังคงติดอยู่ในความทรงจำของเขาอย่างชัดเจน ตั้งแต่นั้นมาพี่วุฒิไม่กล้าเดินผ่านซอยนั้นอีก เขาเลือกที่จะเดินอ้อม แม้ว่ามันจะใช้เวลามากขึ้น แต่เขารู้สึกปลอดภัยกว่า และทุกครั้งที่เขาเดินกลับบ้าน เขายังคงรู้สึกได้ถึงสายตาที่จ้องมองมาจากที่ไหนสักแห่ง สายตาที่เต็มไปด้วยความวิงวอนและเสียงหัวเราะที่แผ่วเบา ราวกับว่ามันยังคงตามเขามาไม่ว่าจะไปที่ใดก็ตาม